สโมสรชลบุรี FC แถลงการบทลงโทษใหม่ วราวุฒิ สุขุนา ยกเลิกสัญญา มีผลทันที จากกรณีวันที่ 26 ตุลาคม 2565 ช่วงเวลา 4:30 นนายวรวุฒิ สุขุนา หรือแบงค์ นักฟุตบอลตำแหน่งผู้รักษาประตู สโมสรฟุตบอลชลบุรี ขับรถชนคนออกกำลังกาย เสียชีวิต 1 ราย และบาดเจ็บสาหัสอีก 1 ราย บริเวณเกิดสะพานใหม่ตอนที่ 2 ถนนเลียบชายทะเล ตำบลบ้านโขด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ต่อมาทางนายศศิษย์ผู้จัดการทีมขอลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมสโมสรชลบุรี FC ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ล่าสุดเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2565 ทางเพจ Facebook ชลบุรีฟุตบอลคลับ ได้ออกแถลงการณ์อีกครั้ง ระบุว่าแถลงการณ์เพิ่มเติมฉบับที่ 2 โดยประธานสโมสรชลบุรี FC วิทยา คุณปลื้ม จากแถลงการณ์จากสโมสรชลบุรี FC จากกรณีอุบัติเหตุ ที่นายวราวุฒิ สุขุนา เมาแล้วขับรถชนจนทำให้มีผู้เสียชีวิต ในฉบับแรกที่สโมสรได้มีการแถลงออกไปในวันที่ 26 ตุลาคม หลังจากที่มีการหารือเพิ่มเติมกันของทีมผู้บริหารและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ประกอบกับข้อมูลหลักฐาน ที่มีการนำมาพิจารณาเสริม จึงมีข้อสรุปเพิ่มเติมจากการแถลงการฉบับแรก ซึ่งผมวิทยา คุณปลื้ม ประธานสโมสรชลบุรี FC จะเป็นผู้ออกแถลงการเพิ่มเติมในฉบับนี้ด้วยตนเอง จากผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ที่มีการตั้งข้อหานายวราวุฒิ สุขุนา ว่าขับขี่รถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและบาดเจ็บสาหัส และจากพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ ถึงแม้จะมีการขอประกันตัวเพื่อไปให้การกับทนายและในชั้นศาล ซึ่งจากที่สโมสรได้แถลงบทลงโทษในฉบับแรกไปว่า จะไม่ส่งนายวราวุฒิ สุขุนาลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก จนกว่าคดีความจะสิ้นสุด และได้รับโทษตามกฎหมาย จึงมีการพิจารณาบทลงโทษใหม่ โดยมีมติจากสโมสรชลบุรี FC จะทำการยกเลิกสัญญาซึ่งมีผลทันที และจากการออกมาแสดงความรับผิดชอบของผู้จัดการทีมนายศศิศสิงห์โตทองผ่านคลิปวิดีโอที่ขอยุติบทบาทและออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชลบุรี FC ทางผู้บริหารสโมสรเคารพการตัดสินใจ และมีมติอนุมัติให้มีผลตามประสงค์ของเจ้าตัวเช่นกัน สุดท้ายทางสโมสรชลบุรี FC ขอเน้นย้ำเรื่องการแสดงจุดยืนของสโมสรที่ไม่เห็นด้วย และยอมรับไม่ได้กับการกระทำของนายวราวุฒิ สุขุนา ผู้รักษาประตูสโมสรชลบุรี FC กรณีอุบัติเหตุที่มาจากการเมาและขับรถชน จนทำให้มีผู้เสียชีวิต เนื่องจากเราเป็นสโมสรกีฬาฟุตบอล ที่มีความมุ่งหวังจะทำให้คนชลบุรีมีร่างกายแข็งแรง ปลอดโรคและพฤติกรรมการเมาและขับ สวนทางกับเจตนาอารมณ์ที่เรามี สโมสรยังคงยืนยันว่าจะไม่ปกป้องผู้กระทำความผิด พร้อมให้ความร่วมมือต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ และนำตัวผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม อีกทั้งยังยืนยันว่าจะควบคุมดูแลไม่ให้นักกีฬาฟุตบอล รวมไปถึงบุคลากรในสโมสรก่อเหตุเมาและขับ จนเกิดเหตุการณ์สูญเสียเช่นนี้อีกต่อไป สโมสรชลบุรี FC ขอแสดงความเสียใจและอาลัยอย่างสุดซึ้ง ลงชื่อวิทยา คุณปลื้ม ประธานสโมสรชลบุรี FC